เอามาดูร้อยสิบห้าตัวแรงครับ จะเด้าบ่ครับโอ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วครับโอ้ย แรงเหมือนสมคำล่ำลือครับ อ่าแล้วเย็บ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 เออเย็บ คันเร่งสอดเพื่อนรถ เออ แรงแรงของเพื่อนอีหลีปู จัง โอ้ยบ่ซักครับบ่ซักมีแต่หมื่นครับ เจ้าของรถเพิ่นว่าบ่ซักครับมีแต่หมื่น มีแต่ติดไปจังซั่นครับผมบ่ซักแน่นอนครับ เห็นเห็นกันครับผม
แน่นอนแน่นอนดูเข้ามุมเลย
มาแล้วครับตัวซอยมาแล้ว เอาสมคำลำลือเพิ่นอีหลี ฮะ อยู่ด่ากันขึ้นไปครับผม ทรายขี้เป็ด เอออีหยังละลั่นน่ะเฮ้ยเออ ไปไม่ไปครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาดีๆเลยบู ไปแล้วไปแล้ว ต่อสิบหาครับว่าไงว่าไงโอ้ยจังบักสังครับ หมุนติวติวครับแห้งของเพิ่นแห้งของเพิ่น ฮะ เอาลองเบิ่งอีกจักเทื่อครับผม ดังล่ำดีๆครับผม อย่ามันสอดเพื่อนหล่นพนาคันเร่งอ่ะอย่าจงไว้ เหยียบเอ้ย โอ้โอ้บ่ผ่านบ่ผ่าน เหยียบรอยดีครับบ่ผ่านครับผม จังจัง เอ้ยพวกข้าเบิดครับผมเหตุบ่ได้ครับทรายขี้เป็ด จังจัง